ป๊าอยากกินครัวซองอ่ะ
เดี๋ยวทำให้กินครัวซองเราเป็นเนยสดล้วนๆเลยนะ 100% นะใช้ฝีมือทำเลยนะฝีมือล้วนๆเดี๋ยวทำให้กินใช้มือทำนะโอเคโอเค
โอ้ ทำได้ไหม ไป
ส่วนผสมนะนี่แป้งนอกนะแป้งนอกเปลือกมันก็คือแป้งใส่ลงไป เกลือใส่ลงไปนมผงใส่ลงไปไอ้น้ำตาลอันนี้นมผง อันนี้ยีสต์ อันนี้เนยสดนะครัวซองเราเป็นครัวซองเนยสดเดี๋ยวดูใช้เนยสดล้วนๆเลยแล้วก็น้ำเย็นนะใช้น้ำเย็น
มีน้ำแข็งด้วย
มีน้ำแข็งด้วยเย็นจัดใครอย่าบูลลี่นะป๊าทำให้ลูกกินนะเดี๋ยวใช้มือขยำเอา ดูนะใช้มือขยำก็ได้ น้ำแข็งเป็นก้อนเลยเห็นไหมยังไม่ละลายเลย
ใช่
ใช้เย็นๆนะดีเพราะมันจะได้เร็วขึ้นรีดสวยรีดสบาย ป๊าเป็นเชฟมือสะอาดนะใครอย่าบูลลี่ป๊านะ
<laughs>